นี่แหละค่ะภาษาไทย ภาษาที่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด นอกจากภาษาที่เป็นทักษะสำคัญต่อการเรียนรู้ของเราแล้ว การเรียนรู้ระหว่างสังคมและบุคคลก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ มาเรียนรู้และเพลิดเพลินไปกับภาษาไทยของเราด้วยกันนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ หนูกำลังส่งเรื่องไปที่สำนักพิมพ์นะคะ รอสักครู่นะคะ
การเรียนรู้ที่เน้นทักษะ ด้านการสื่อสารภาษาไทยและวิวัฒนาการ วรรณกรรมของภาษาอย่างลึกซึ้ง หลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทย